สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่กันในช่วงคุยชิวนี่นะครับ อ่าคุยชิวสัปดาห์นี้ผมมากันในซีรีส์ภาพยนตร์เรื่อง A Killer Paradox หรือชื่อไทยหน้ากากยุติธรรมนั่นเองนะครับ อ่าก่อนจะไปรับชมรับฟังครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ RineFine Channel เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคก็มากันในคุยชิว สัปดาห์นี้ของเรานะครับก็มากันในเรื่องของหน้ากากยุติธรรมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกาหลีนะครับใน Netflix นะครับผมก็ขอเท้าความก่อนแล้วกันเรื่องนี้นะครับมีแปดตอนตอนละห้าสิบนาทีประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมก็เห็นแล้วนะครับว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันติดอันดับ หนึ่งของ top chart มาอย่างยาวนานนะครับผมก็โอ้โห มันอะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับผมก็อ่ะจิ้มเข้าไปดูเหมือนเดิมนะครับก็สนใจอยู่แล้วนะครับไอ้ที่มันติดอันดับ top เนี่ยโอ้โหอยากจะรู้จริงว่ามัน top ได้อย่างไรนะครับผมก็จิ้มเข้าไปดู แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เกาหลีอีกแล้ว นะครับเกาหลีอีกแล้ว <laughs> ช่วงหลังนี่คุยชิวๆนี่ เกาหลีตลอดเลยนะครับช่วงหลังนะ แต่ เอาพูดกันตรงๆผมผมเป็นคนที่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ชื่นชอบไม่ได้อะไรมากมายกับเกาหลีมากนะครับแต่ว่า อ่าช่วงหลังๆเนี่ยผมก็ยอมรับว่า ซีรีส์เกาหลีมันเยอะขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ถือว่าทำได้มีคุณภาพ นะครับในช่วงหลังๆนะอ่ะแล้วก็มากันถึงเรื่องนี้นะครับ มากันที่เนื้อเรื่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนื้อเรื่องนะครับถือว่าทำได้ สนุกดี นะครับถือว่าทำได้สนุกดีนะครับผม ชอบไปแล้วนะครับในการที่เขา ใช้เนื้อเรื่องแบบแนวฆาตกรรมแล้วก็สืบสวนสอบสวน อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันค่อนข้างจะเจ๋งดีนะครับแล้วก็ เรื่องนี้ผมชอบในการตัดสลับ ช่วงเวลาอดีตกับปัจจุบัน แบบว่าเป็น transition กันนะผมว่า ผมชอบนะมันมัน มันแบบมันกลมกลืนกลมกล่อมดีนะครับ ในการเล่าแบบว่า อดีตกับปัจจุบันอะไรเงี้ยผมว่า ผมชอบตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการเล่าเรื่องนะครับผมว่า ในช่วงประมาณสองตอนแรก สามตอนแรกนะครับมันจะคล้ายๆเรื่องอ่า ไอ้ฆาตกรรมใครฆ่าคุณปู่ครับ ถ้าใครเคยดูครับ Knives Out อะครับ เรื่องนั้นน่ะ มันจะเป็นการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรม แบบติดกลิ่นของความ comedy เล็กๆนะครับก็คือแบบจะตลกหน่อยๆแล้วก็ไปสืบสวนสอบสวนอย่างเงี้ยซึ่ง สามตอนแรกมัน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 กลิ่นเดียวกับ Knives Out เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ ผมว่าผมผมชอบแบบนั้นนะครับ ตอนสามตอนแรกนะโอ้โหผมว่าสนุกมากเลยแล้วก็แบบว่า ชึบชับชึบชับตัดมีแบบการใส่คดีเข้ามาเพิ่มอ่าเป็นคดีของพระเอกแล้วหนึ่งแล้วก็มีการซ้อนคดีซ้อนคดีซ้อนคดีเข้ามาพัวพันกันให้มันเป็นเนื้อเรื่องผูกกันไปผูกกันมาเฮ้ยผมชอบมากนะครับ ในช่วงสามตอนแรกนะ แต่พอเขา เขา เขาปรับ เขาปรับจังหวะเล่า แล้วก็เขาปรับจังหวะ อ่า ปรับจังหวะตัวละครนะครับ คือพลิกเลยนะครับ พลิกจากอ่าพระเอกที่เป็นแบบว่า คนหลบหนีกลายเป็นแบบ กลายเป็นแบบผู้ผดุงความยุติธรรมอะไรนะ ผมว่าอันนั้นค่อนข้างจะดู ดูแบบ อ่าเหลวๆไปหน่อยสำหรับผมนะผมว่ามันดูเหลวๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ มันก็สนุกดีมันก็สนุกดีนะครับมันก็สนุกดี อ่าในด้านของคิวแอคชั่นผมว่าเป็นแอคชั่นที่สมจริงดี เป็นแอคชั่นที่สมจริงดีคือ คือแอคชั่นของคนที่พระเอกที่มันไม่ไม่ได้เป็นมวยอ่ะ คนที่มันไม่ได้เป็นมวยอ่ะการเหวี่ยงแขนการอ่าการทำร้ายร่างกายหรืออะไรเงี้ย มันจะไปทรงตามธรรมชาติของคนนะครับ มัน มันอย่างนั้นเลยอะครับคือเออเออเจ๋งดีนะครับการดีไซน์การแอคชั่นไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นของตัวร้ายนะครับผมชอบมากตัวร้ายอ่าแอคชั่นของตัวร้ายผมว่าก็หนักแน่นแล้วก็ดูสมจริงสมจัง นะครับอืมก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับเนื้อเรื่องสนุกแอคชั่นทำได้โอเค นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของงานภาพนะครับ งานภาพผมว่า โอเค เรื่องนี้โอเคนะครับคือ เขาไม่ต้องพึ่ง ซี จี เยอะนะครับเขาไม่ได้ไม่ได้ ใช้ ซี จี น้อยมากนะครับแล้วก็ อ่าเรื่องของ มุมกล้องฉากแสงกับสีผมว่าทำได้ ดีนะครับทำได้ดีผมชอบสีของเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะไอ้เจที่เขาใส่แว่นดำครับแล้วใส่เสื้อสีเหลืองอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสีที่เข้ากับฉากมากนะครับมันจะเป็นฉากหนึ่งที่เป็นทุ่งหญ้าเขียวๆแล้วก็มีเจ๊เขายืนใส่เสื้อสีเหลืองอยู่อย่างเงี้ยผมว่ามันสีมันตัดกันดีนะครับสวยดีนะครับแล้วก็ อ่าในด้านของโอ้โหพอพูดถึงเกาหลีนะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้นะครับสำหรับ slow motion นะครับ <laughs> ทุกเรื่องเลยกูติทุกเรื่องเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ ก็ slow motion เหมือนกันนะครับมีการใช้ slow motion เหมือนกันแต่ว่า ถือว่าใช้ออกมาได้โอเคนะครับไม่ไม่ได้น่ารำคาญมาก คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นค่านิยม หรืออะไรนะครับสำหรับเกาหลีใต้นะครับที่ หนังหรือซีรีส์ของเขาเนี่ย มันจะต้องมีการ slow motion แบบยืดเยื้อ เพื่อส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่า อ่ามันก็ยังพอถูไถไปได้ไม่ได้น่ารำคาญมากไม่ได้ยืดเยื้อจนเกินไป นะครับก็โอเคถือว่าถือว่าโอเค นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของงานเพลงนะครับงานเพลงผมว่าก็ พื้นๆนะครับพื้นๆไม่ได้มีนะไม่มีอะไรน่าจดจำมากแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นจนเกินไป นะครับสำหรับเรื่องนี้นะ โอเคต่อมานะครับก็เป็นด้านของ character ตัวละครนะครับ ตัวละครเรื่องนี้นี่เยอะมากนะครับเยอะมากเยอะจน อ่าจำแทบไม่หมดนะครับคือถ้าเกิดเป็นชื่อนะผมไม่จำไปแล้วเกาหลีผมจำชื่อไม่เคยได้เลยนะครับ <laughs> ผมขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมจะพูดแค่อ่า role ของเขาแล้วกันนะครับ สำหรับพระเอกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับพระเอกครับแสดงนำโดยพี่อุ๋ยอุลตร้าเบส <laughs> ไม่ใช่ได้ไอ้เหี้ยหน้าแค่เหมือนเฉยๆนะครับโอ้โหกูเห็นครั้งแรกโอ้โหใช่เลยนี่หว่านะครับตอนยิ่งใส่แว่นดำมาจากโคตรเหมือนเลย นะครับก็ สำหรับพี่อุ๋ยเนี่ยก็ถือว่า อ่าเป็นตัวละครที่เป็นพระเอกที่ทรงทรงพวก loser นะครับหรือว่าทรงพวกขี้แพ้ แล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเป็น character ที่เออก็ดีนะครับเป็น loser เป็นพวกอ่า ขี้ขี้กลัวอะไรเงี้ยแบบว่า ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับคือ คือนักแสดงเขาเล่นดีนะครับคือทุกอย่างมันมันสื่อออกมาจากแววตาเขาได้เลยนะครับคือคือแบบกูเป็นคนไม่มั่นใจคนขี้กลัวแค่มองตาเขาอะ ก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนขี้กลัวนะครับเออประมาณนั้นนะครับถือว่าทำได้ดีนะตอนนี้ผมว่าผมโอเคนะครับเป็นพระเอกไม่กี่เรื่องที่ผมถือว่าโอเคนะเออ ตัวต่อมาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเอกของฝั่งตำรวจนะครับก็คือพี่สายสืบนะครับพี่สายสืบก็ถือว่าตัวละครนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นตัวละครที่ เล่าเรื่องในฝั่งของที่ ที่เป็นคน สืบค้นค้นหาได้อย่างน่าสนใจนะครับเป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองนะครับในเรื่องนี้นะก็ถือว่าใช้ได้ครับผมว่าผมก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะครับคือ ตัวละครสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งพระเอกนะครับทั้งฝั่งตัวของพี่สายสืบเนี่ยถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ อืมผมว่าผมชอบมากนะครับ แล้วก็ตัวละครฝั่งพระเอกก็จะมีตัวละคร อีกนะครับก็จะเป็นอ่าพี่อ้วนนะครับพี่อ้วนใส่แว่นตัวนี้ผมชอบเหมือนกันนะครับคือเป็น เป็นโอตาคุเป็นเนิร์ดนะครับที่แบบว่าพวกคดีฆาตกรรมอะไรเงี้ยแบบก็พี่เขาจะเป็นคนแบบพวกแฮกเกอร์พวกเจาะข้อมูลอะไรผมว่าเจ๋งดีนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ปั้นมาได้ ดูดีเลยทีเดียวนะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลย นะครับแล้วก็ ในฝั่งตัวละครอื่นๆอ่าพวกฝั่งของกรมตำรวจฝั่งของ พระเอกหรือ ตัวละคร พวกฆาตกรต่างๆก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับทำได้โอเคแล้วก็ มีมิติใช้ได้นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับชอบที่สุดแล้วก็คือตัวร้าย นะครับตัวร้ายเอ่อพี่พี่หัวหัวเกรียนนะครับ ทุกคนนั้นนะถือว่าเป็นตัวละครที่ มีมิติ แล้วก็ถือว่าตัวละครที่เจ๋งนะครับ ปั้นออกมาได้ดีมาก นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ แล้วผมว่าพี่นักแสดงคนเนี้ยเป็นนักแสดงที่มีฝีมือมากๆเลยนะครับ ผมเห็นแหละ ผมเห็นพี่แกตั้งแต่แสดงเรื่องไอ อ่าอะไรนะ ไอ Badland Hunters ครับ ที่เป็นศาสตราจารย์นะครับ แล้วมาเล่นเรื่องนี้นะครับ เป็นเป็นแบบ ทรงทรงพวกฆาตกรโรคจิตอะผมว่า โคตรเจ๋งเลยนะครับ แสดงดีมากนะครับ แล้วก็ ถือว่าสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีนะครับ ตัวละครที่มีมิติด้วย นะครับ เจ๋งดี เจ๋งดีนะครับ เจ๋งดี ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวละครในเรื่องนะ ผมว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ ตัวละคร โอเคแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ คือไม่ได้มีตัวไหนที่น่ารำคาญ ไม่มีตัวไหนที่ดูดูแบบดูไร้มิติ ถือว่ามันกลมกลืนกลมกล่อมไปได้กับเนื้อเรื่อง นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับตัวละครในเรื่องนี้นะครับ อ่ะผมขอสรุปโดยรวมอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ A Killer Paradox นะครับ ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่ทำได้ดีมากๆนะครับทางด้านของตัวเนื้อเรื่องเองทางด้านของตัวละคร งานภาพ นะครับ ก็ถือว่าทำได้โอเคกลมกลืนกลมกล่อมนะครับ แล้วก็จำนวนแปดตอนเนี่ยผมว่าก็เป็นจำนวนที่เยอะนะครับ จำนวนตอนที่เยอะพอสมควรครับ แล้วก็เขาเล่าได้แบบว่า เขาเล่าได้อย่างครบถ้วนนะครับ ตาม ตามที่เวลาเขามีนะครับ คือตอนละห้าสิบนาทีเนี่ย ถือว่านานนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่นานเลยนะนานมากนะครับ ตอนละห้าสิบนาทีเขาเล่าได้แบบว่า ครบถ้วนที่เขาอยากจะเล่านะครับ ไม่มีอะไรตกหล่น ไม่ได้มีอะไรที่มันช้าจนเกินไป ไม่ได้มีอะไรที่เร็วจนเกินไปนะครับผมผมว่า เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำได้ดีสนุกนะครับ แล้วก็ก็สมควรนะครับที่เขามาอยู่อันดับหนึ่งของ top chart ของ Netflix นะครับ ที่คนไทยดูเยอะที่สุดนะครับ ก็สมควรเลยว่าก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับเขาอยู่ที่หนึ่งได้ก็ในเรื่องประมาณนี้ก็ถือว่า ก็ก็นั่นแหละสมควรนะครับ โอเค ก็พูดมาขนาดนี้นะครับ ก็ให้คะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับ สำหรับ A Killer Paradox หรือชื่อไทยหน้ากากยุติธรรม ผมให้คะแนนอยู่ที่ แปด คะแนนเต็มสิบครับผม ก็เอาไปแปดคะแนนแล้วกันนะครับ ก็ แต่ว่าทำไมหักไปสองคะแนนก็ผมว่า มันยังมีบางจุดที่ยังดู ไม่ไม่ sense ไม่ไม่ make sense เท่าไหร่นะครับ ในบางจุดนะ แต่ว่าโดยรวมนั่นแหละฮะที่ผมบอกทำไว้ทำได้ดีนะครับ ดูสนุกดูเพลินๆได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Killer Paradox นะครับ อ่ะก็ วันนี้ดูดูคลิปดูเร็วๆไปหน่อยนะครับก็ขอคุยสักนิดนึงแล้วกันนะครับท้ายคลิปนะ ก็ สำหรับอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับไอ้เจ้าคลิปจัดลำดับนะครับผมว่าก็ ผมว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดเหมือนเดิมนะครับผ่านมาสองอาทิตย์แล้วกูยังไม่ตัดเหมือนเดิมนะครับโทษทีครับพอดีขี้เกียจไปหน่อยนะครับอืมแต่ว่าก็ผมจะพยายามให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับก็ อยากได้รออีกสักนิดนึงนะครับแต่จัดอันดับนะผมว่าคลิปนั้นน่าจะ น่าจะผมผมจะตัดพยายามจะตัดให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะสนุกที่สุดแล้วล่ะผมว่านะเพราะว่าอยู่ด้วยกันเยอะไงมันก็จะเล่นมุกเล่นอะไรกันเยอะแยะนะครับ อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ channel ของผมนะครับ RineFine Channel เนี่ยก็ อ่าทำตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มั้งครับ อ่านะช่วงปลายปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับก็มีผู้ติดตามเดินทางมาถึง เกือบเกือบสี่ร้อยคนแล้วนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ลงเนี่ยมันจะสี่ร้อยนะครับผมก็อยากให้มันสี่ร้อยเหมือนกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับใครที่ยังตามอยู่หรือใครที่เพิ่งมาตามใหม่นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับถึงผมจะนะครับเป็น channel ที่ค่อนข้างจะ เป็น ก็จะเรียกว่าน้องใหม่ก็ไม่เชิงนะครับเพราะกูก็ทำมาหลายปีแล้วไอ้สัตว์นะครับก็ก็จะเดินผมก็จะทำคลิปประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับคือก็ไม่ได้อยากจะดังเปรี้ยงป้างในข้ามคืนแล้วก็ว่าไปผมไม่อยากจะอย่างนั้นนะครับผมอยากจะทำไปเรื่อยๆนะครับก็ ก็พยายามจะให้คนมาค่อยๆรู้จักกัน นะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาติดตามหรือว่าคนที่ติดตามมานานแล้วนะครับหรือว่าใครก็ตามนะครับที่รู้จักผมผมก็จะขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของคลิป วิดีโอในวันนี้แล้วครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้RineFine Channel เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะคุยกันนะครับอยากคอมเมนต์แรงกันก็คุยได้ครับที่ใต้คอมเมนต์นะ สุดท้ายนะครับผมก็ฝากให้เหมือนเดิมนะไม่ว่าใครที่ไปทุกข์อะไรชีวิตนะครับเราโทรร้อใจ หรือว่าอะไรนะผมก็อยากให้ ภาพยนตร์นี้เนี่ย คอยอยู่เพื่อคุณ คอยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ อ่ะผมต้าไฟขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน บาย